นี่คือวันเกิดเรานะคะทุกคนมาอวยพ้รกันด้วยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าป๊าป๊าก็กลับแล ว
ดีใจ วันนี้คือจะบอกว่า วันนี้ฉันต้องรีบๆหน่อยนะ เพราะว่าฉันจะต้องส่งประกวดนะคะ แต่เราจะไม่บอกล่วงหน้านะคะ ว่าประกวดอะไรนะ
เหมือน เหมือนคนดังอะ
ตัดได้ยังคะ
เหมือนเหมือนตัวเองนะแต่ตัวเองไม่ได้บอก
เป็นเป็น เป็นร้านเดียวกันนะที่เดียวกับวันเกิดน้องคอทิปเลย
เบื่อ
นะ เห็นหน้าตาก็น่ากินแล้วนะคะทุกผู้ชม ซึ่งถามว่าทำไมมีเลขหนึ่งกับเลขสาม เพราะโดยปกติแล้วเราอายุเพียงแค่สิบเอ็ดปีใช่ไหมมะ
สิบสองค่ะ
เอาเหรอสิบสองฮะ
อร่อย
มามาตัดเลยนะคะเจ๊
มามา แม่หนูรู้สึกงงอายุตัวเอง
อ่ะ เอามือตัด เอามือมาตัดนะ
มาค่ะ มาค่ะ ตัดนะคะ
ตัดนะคะ
ตัดคาว่าน้องออกไปดิ
อ่า โอเค
จุบมือ
อ่า เดี๋ยวมาตัด เดี๋ยวมาตัดแป๊บนึงอันนี้แอบกินช็อกโกแลตที่เฮียดูดิ
หลักฐานคาตานะคะ
ตัดกัน
คากล้องเลยนะคะทุกชม ไม่รู้นะคะแสบขนาดไหน
อุ้ยทีทำดีๆดีค่ะลูกค่ะ ลูกมันยุ่งอ่ะป๊าป๊า
ก็คือเป็นเจ้าของร้านคนเดียวกันเลยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สร้างเค้กชิ้นนี้มาให้พวกเรากินอย่างมีความสุขนะคะ เช่นเดียวกับเค้กน้องคอทินนะคะที่ทำเจ้าของร้านเดียวกันเลยนะ
เนี่ยกำลังตัก
ไม่ต้องสงสัยเลยลายมือมันสวยมาก
อืม ค่ะ
มีแบบพวกช็อกโกแลตแล้วก็วอฟเฟิลต่างๆอะไรต่างๆ นานา blah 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 อะไรค่ะ ก็แบบตัวยุตกประมาณนี้เนาะ
อ่านี่เป็นเค้กช็อกโกแลตป๊าป๊า
นี่ค่ะซูมให้ดู
แล้วป๊าป๊าจะกินยังไงอ่ะ
ถ้าถ่ายลงโซเชียลนี่ คนดังในหนึ่งวินาทีไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวคะกลับมาทานด้วยกันอืมอันนี้ให้อ่าเดี๋ยวเจ๊ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ค่ะ
ขอบคุณงับ
เอาเอาเอาลงก่อนเอาลงเอาคลิป
แป๊บหนึ่งค่ะ
ปิดก่อน
ซึ่งมันเป็นวันที่ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ
อืมอ่ะเอาน้องเขาทิปเอาไหมเอาน้องเขาทิปเอาไหนคะอันเล็กนะคะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวมามาทีทำดีๆน้องไม่น่ารักเลย
ซึ่งขอบคุณผู้ติดตามที่มาจนถึง <coughs> เอ่อปี 2015 นะคะ ก็ขอบคุณทุกชมมากๆเลยที่ติดตามเรามานานกว่า ตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2021 ปีนี้นะคะ ก็รวมๆแล้วได้ประมาณผู้ประมาผู้ติดตามนะคะ 371 คนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนอืม
ไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าฟ้าประทานมาหรือเปล่าหรือเหตุผลอะไรบางอย่างนะคะ
เขาช่อง
อาจเป็นเพราะว่าฝีมือวาดรูปของเราหรือเปล่าหรือไม่ก็แอนิเมชันที่เราทำมา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่เลยว่าว่าดวงใครดวงมันนะคะทุกชม
ไม่ไหนโอเค
แล้วแต่เลยนะว่าจะให้ผู้ติดตามถึงเท่าไหร่นะยูทูบเบอร์ท่านไหนหลายคนน่ะ อาจจะแบบติดติดตามเป็นล้านอ่ะ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ
ป๊าป๊าถามว่ามีช่อง
เบอร์หนึ่งเลย
มีไหม
มี
เดี๋ยวบอกให้บอกป๊าป๊าให้ป๊าป๊ากดกดกดไลค์
ตัวเตัว ตัวเตี้ยนี่แหละค่ะ
มีสอง
อ่ามีคนติดตามกี่คนคะ
เอิ่มอืมมีมีเครื่องในพ่อใหญ่มีผู้ติดตามสิบคน ในไอแพดมีสี่คน
บ๊ายบายค่ะ
ของเจเจมีผู้ติดตามสามร้อยกว่าคนแต่นางเฮ้ยให้ให้ป้าแก่ให้ป้าแก่
นางเป็น baby นะคะเพราะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูดูน้องกูน้องกันไม่ได้กินช็อกโกแลตดีแล้วเฮ้ยทิพย์ทิพย์ไม่เอาไม่เอาอย่าโลภอย่าโลภไม่เอา
เออ โอ้ย ทุกคนดูสิคะว่ามันแบบ
เอาให้ป้าแก่
อร่อยมากขนาดไหน
ให้น้องกันน้องกูด
ได้ลอง ถ้ายังไม่เชื่อแนะนำให้ไปลองชิมร้าน
ประมาณนี้นะพอเนาะ
ร้านที่ทำฝีมืออย่างนี้ได้เลยนะ
พอแบบไม่เอาจะกินช็อกโกแลตมันมีแต่ช็อกโกแลตไง
อร่อยมาก แค่นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
เขาก็จะเอาช็อกโกแลตเป็นของตัวเองหมดเลย